สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงกลุ่มผู้นำนะของประเทศ G20 นะที่มีการติดตามนะกฎระเบียบนะที่จะมีการบังคับใช้นะกับอุตสาหกรรมคริปโตอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยผมได้เคยพูดถึงนะครับ ข้อเสนอนะของทาง IMF นะที่จะ มีการยื่นข้อเสนอนะกับกลุ่มผู้นำนะกลุ่มประเทศ G20 นะในการประชุมนะครับที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งก็มีการประชุมไปแล้วนะ ผลจากการประชุมนั้นเนี่ย มีข่าวออกมานะว่าโฆษกนะของกลุ่มประเทศสมาชิก G20 เนี่ยได้ประกาศรับรองนะ การควบคุมและกำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์คริปโตนะรวมถึงคำแนะนำนะจากทาง Financial Stability Board นะหรือว่า FSB นะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยทางโฆษกนะของกลุ่มประเทศสมาชิก G20 นั้นเนี่ยได้พูดมานะว่า เราได้อนุมัติคำแนะนำนะจากทาง FSB นะครับสำหรับการควบคุมและกำกับดูแลตลาดคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดนะครับรวมถึงจัดการในเรื่องของ Stablecoin อีกด้วยนะครับซึ่งการอนุมัติครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายที่จะลดความเสี่ยงต่างๆนะครับในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนะ โดยจะทำการติดตามความเสี่ยงต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา ในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีอย่างใกล้ชิดนะครับ และก็ในการรองรับครั้งนี้นะเนี่ยกลุ่มผู้นำ 20 นะได้มอบหมายนะให้ทาง FSB นะและก็ Standard Setting Body นะเนี่ยหรือว่าชื่อย่อ SSBS นะเนี่ย ส่งเสริมอุตสาหกรรมคริปโตอย่างเหมาะสมและจำเป็นต้องสอดคล้องกับกฎระเบียบจากทั่วโลกด้วยนะครับ โดยหน่วยงานกำกับดูแลต้องคำนึงถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะโดยเฉพาะ กับตลาดของประเทศเกิดใหม่นะครับและก็ประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยนะครับ นอกจากนี้จะนำมาตรการ Financial Action Task Force นะครับหรือว่า FATF แล้วเนี่ย เข้ามาใช้นะเพื่อจะจัดการปัญหาการฟอกเงินและการสนับสนุนทางการเงิน แก่การก่อการร้ายอีกด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อที่จะสร้างโครงสร้างในการประสานงานจากทั่วโลกนะเพื่อที่จะร่วมมือและแบ่งปันข้อมูลนะที่จะทำให้ภาครัฐสามารถเข้าใจระบบ Ecosystem ของคริปโตได้นะครับ ที่จะเปลี่ยนเพราะว่า ตัวระบบนะครับ Ecosystem ของคริปโตนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้เสมอนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะจาก โฆษกนะครับของทาง ของทางกลุ่มประเทศสมาชิก G20 นะครับที่ได้ประกาศออกมารับรองการควบคุมและกำกับดูแลตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับที่มีการประชุม กลุ่มประเทศ G20 ที่ประเทศอินเดียนะที่นิวเดลีนะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็จากตรงนี้เนี่ยก็สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะว่า ทางกลุ่มประเทศ G20 เองนั้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ ให้การยอมรับนะครับกับอุตสาหกรรมคริปโตเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่เหมือนกับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นเนี่ยมันมี use case การใช้งานจริงแล้วนะ หรือแม้แต่ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากสถาบันการเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เราเห็นได้ชัดเจนนะอย่างจากการขอ อนุมัตินะครับ การขออนุมัติตัว Bitcoin Spot ETF ด้วยนะครับ โอเค นั่นก็เป็นข่าวสำหรับตัว กลุ่ม G20 นะที่ออกมาพูดถึงนะอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนะครับ ส่วนภาพรวมของตลาดคริปโตวันนี้เองนั้นเนี่ยก็ยังยืนอยู่เหนือนะตัว Market Cap ยังยืนอยู่เหนือ 1 ล้านล้านเหรียญอยู่นะครับ Bitcoin อยู่ประมาณ 26,000 ประมาณเนี้ยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ